คลิปนี้ผมจะมาวัดค่าพลังระหว่างเผ่ากูลกับเผ่าสกายเปียนะครับว่าใครมันจะเจ๋งกว่ากันเราจะวัดค่ากันตั้งแต่ศูนย์เลยนะว่าเผ่าสกายเนี่ยมันมีความสามารถอะไรกันบ้างส่วนเผ่ากูลก็จะมีความสามารถอะไรบ้างและผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะและผมขอคนละหนึ่ง subscribe นะครับใครไม่กดก็รู้ตัวไว้เลยนะครับว่าคุณจะเป็นอะไร เปิดคลิปมาที่โลกสามผมก็โดนเปิดก่อนเลยนะฮะอะไรวะเนี่ยมาเปิดเราทำไมเนี่ยผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะทุกคนผลจิ้งจอกแล้วไงผลจิ้งจอกแล้วไง เฮ้ย แต่ก็อย่างว่านะทุกคนเผ่าทุกเผ่าเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปมันอยู่ที่ตัวพวกเรานะว่าเราอยากเล่นเผ่าอะไรกันแน่แต่ในวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยระหว่างเผ่ากูลกับเผ่าสกายเปียกันนะโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยก็เล่นโดยที่ไม่มีเผ่าใช่ไหมแต่พอมันมีเผ่าเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสี่ในการเล่นเลยนะซึ่งเผ่าแต่ละเผ่าเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันเลยสักเผ่านะยกเว้นแต่เผ่ากูลกับเผ่าสกายเปียพี่พี่แล้วทำไมเผ่าสองเผ่านี้มันไม่ค่อยแตกต่างกันล่ะครับถ้าอย่างนั้นลองมาฟังเรื่องราวของสองเผ่านี้กันก่อนไหมพวกเราทุกคนเนี่ยจะได้รู้กันไปเลยนะว่าความสามารถของเผ่ากูลกับเผ่าสกายเปียเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะรอฟังจนจบคลิปเลยนะ และเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วคือเผ่าสกายเปียเนี่ยจะสามารถบินได้นะมันเป็นเรื่องปกติของเผ่านี้เพราะว่าเผ่าสกายเปียในการ์ตูนวันพีซเนี่ยมันก็สามารถบินได้เช่นกันนะเพราะว่ามันมีปีกไงและเวลาเผ่าสกายเปียแปลงร่างเนี่ยหากมีคนเดินเข้ามาใกล้ๆเราคนคนนั้นก็จะติดสถานะอะไรสักอย่างที่ทำให้นั่งลงไปกับพื้นนะอีกทั้งยังทำให้หน้าจอของคนที่มายืนใกล้ๆเนี่ยมันจะทำให้จอเรากลายเป็นสีเทาแล้วก็สั่นดิกดิกดิกเลย และการ regen เลือดของเผ่าสกายเปียก็ยังน่ากลัวเช่นเดิมนะการ regen เลือดของเผ่าสกายเปียน่ากลัวยังไงเดี๋ยวทุกคนก็มาดูกันเดี๋ยวผมจะลองตีให้เลือดตัวของเผ่าสกายเปียเนี่ยลดลงมากกว่านี้หน่อยนะตอนนี้ยังไม่ได้กดเผ่า วี สาม นะทุกคนเดี๋ยวลองกดเผ่า วี สาม กัน อันนี้คือตอนที่เรากด วี สาม ของเผ่าสกายเปียนะเป็นการ regen เลือดที่โคตรโหดและโคตรแรงเลยนะน้องๆสำหรับเผ่าสกายเปียนะครับไม่ว่าเราจะเล่นเฟืองน้ำเงินหรือเฟืองแดงเนี่ยมันก็จะบวกความสามารถคล้ายๆกันนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะโหดขึ้นนะแต่ผมก็เล่นเผ่าสกายเปียนะพี่ทำไมผมไม่โหดเลยล่ะ เออมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะ เอาล่ะความสามารถของเผ่าสกายเปียก็ได้จบลงไปแล้วนะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปเปลี่ยนเผ่ากูลพร้อมกันเลยนะอันดับแรกเราจะต้องไปโลกสองนะเพื่อไปหา เอ็น พี ซี ที่เปลี่ยนเผ่ากูลนะทุกคน โอเคตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่โลกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถ้าใครมีผลวาร์ปเนี่ยก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกเลยนะเราก็จะเดินทางไปที่ Hunted Ship นะก็วาร์ปมาก็จะเจอกับเรือเลยหลังจากนั้นให้เราเดินเข้าไปที่ห้องโถงนะแล้วข้างหลังเนี่ยมันจะมีเหมือนห้องครัวมั้งโอเคนั่นไงเราเจอกับ เอ็น พี ซี เรียบร้อยแล้วหากน้องๆทำเผ่ากูลเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นเผ่ากูลได้เลยนะแล้วเราจะไม่ต้องเสีย fragment ด้วยนะหากเป็นเผ่ากูล ความสามารถของเผ่ากูลหลักๆเลยเนี่ยมันก็มีการดูดเลือดเนี่ยที่เป็นตัวแปรสำคัญในการเป็นเผ่ากูลเลยนะน้องๆ
Okay.
หลักๆเลยก็คือการดูดเลือดใช่ไหมน้องๆแต่การดูดเลือดนั้นมันก็จะดูดตาม damage ที่เราทำนะคือมันไม่ได้ดูดทั้ง เก้าพัน หรือว่าหมื่นหนึ่งที่เราทำ damage ไปแต่มันนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันนับกี่เปอร์เซ็นต์เวลาดูดเลือดนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการลาก monster สามตัวเนี่ยมาลุมตีผมนะแล้วดูกันซิว่าเผ่ากูลเนี่ยดูดเลือดจะแรงสักเท่าไหร่ มาดูกันเลยว่าเผ่ากูลเนี่ยมันจะดูดเลือดแรงเหมือนที่เขาพูดจริงๆไหม ปกติแล้วเผ่าทุกเผ่าเนี่ยก็จะมีทั้งเฟืองแดงแล้วก็เฟืองน้ำเงินใช่ไหมครับเวลาเราเลือกเผ่าเนี่ยครั้งนี้พี่ก็เลือกเป็นเฟืองไหนก็ไม่รู้นะแต่มันเป็นสายดูดเลือดน่ะซึ่งมันแรงมากเลยน้องๆแล้วทีเด็ดของเผ่ากูลเนี่ยก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับคือว่า วี สาม ของเผ่ากูลเนี่ยมันจะทำการรี skill ให้เราโดยอัตโนมัติเลยเมื่อเรากด วี สาม ของเผ่ากูลเดี๋ยวพี่จะลองกด skill เล่นๆทิ้งไปก่อนนะเดี๋ยวน้องๆก็มารอดูตอนพี่กด วี สาม กันเลยเดี๋ยวน้องๆดูนะพอพี่กด วี สาม ปุ๊บพี่ก็จะสามารถใช้ skill ได้เหมือนเดิมเลยเห็นปะดูดิ skill ยัง cooldown อยู่นะน้องๆแต่พี่ใช้ได้ไงอ่ะหือเผ่ากูลนี่ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันเนาะตรงนั้นก็เหมือนมีคนอยู่นะขอลองไปดูหน่อยซิว่าเขาทำอะไรกันอยู่เฮ้ยเจอคนนึงว่ะเล่นเป็นผลพระเฮ้ยมีผล flame ด้วย drop เหรอเนี่ย เอ้าไม่เอาเหรอสงสัยมันเป็นผลขยะเกินไปเหรอมั้งตรงนั้นต้องมีอะไรแน่ๆเลยเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยซิ เฮ้ยน้องๆปกติตรงนี้มันมี เอ็น พี ซี ไหมเนี่ยอ๋อมันเป็น เอ็น พี ซี ที่ขายออร่าไงขายเกี่ยวกับสีฮาคิอ่ะน้องๆพี่เจอแล้วในที่สุดขอเป็นสีแร่ๆได้ไหม เฮ้ย Green Lizard สีอะไรวะ งั้นผมขอมาเช็คที่แมนชั่นกันก่อนเลยนะว่า Green Lizard เนี่ยมันเป็นสีอะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆคือสีเขียวแน่นอนไหนดูซิ Green Lizard คืออะไรอ๋อเป็นสีเขียวนะอุ้ยเป็นสีเขียวแบบเขียวอ่อนไงแต่เดิมทีพี่ก็มีอยู่แล้วแหละจริงๆอ่ะพี่มีเกือบครบแล้วไม่เชื่อน้องๆดูดิ เนี่ยมีเกือบครบอ่ะแต่ว่าขาดสีที่มันแลๆอยู่นะเอาล่ะบทสรุปในวันนี้พี่ก็คิดว่าเผ่ากูลเนี่ยน่าจะเก่งกว่าเผ่าสกายเปียนะแต่เมื่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน้องๆก็จะต้องเลือกเผ่าที่ตัวเองชอบเล่นมากที่สุดแหละแล้วปกติน้องๆเล่นเผ่าไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะวันนี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไงไปแล้วบ๊ายบายหมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทยมีเผ่า วี สี่ ไอ ดี เทพครบเจ็ดหมัดและยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมายกล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ